ยินดีด้วยของหายหมดเลย
แกะ
กินยาทันทีดิแกะ
แกะกินหญ้าสักทีดิแกะ
ครับถังน้ำ
เออเดี๋ยวไปคราฟถังก่อนแป๊บ
ตอนนี้ได้ลาวามาเพิ่ม ลาวาแบบแผ่น
เออเก็บไว้ลาวาเก็บไว้เดี๋ยวทำเครื่องปั๊มหินด้วย
วางแล้วก็นี่เลยไง ไม่
อะไรกิจไม่เล่นเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กำลังตัด กำลังตัด
เห็นไอ้กิจออกไปมันทีพีไม่ได้ไอ้กิจ
อ้าว finally
เออ
เจอ
ฟินาเล่
เห็ด แดงเห็ดแดงไอ้เพิ่มเห็ดแดงนี่ไว้ทำอะไรได้วะ
พี่เอาโอพีออกไปแล้วไง
เออโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็ดแดง
เอาไว้ทำ
เอาเห็ดแดง
เอาไว้ทำซุปเอาไว้
ซุป
ซุป
ปลูกด้วย
เอาเห็ดแดงกับ
เจออะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะ
เห็ดส้มมาแค่นั้นแหละ
เลสโตนแต่ตีไปแม่งหล่นแน่เลยวะกลัว
ใครนะ ใครอะปื้ม
อะไรใคร
ผม ผม
เออใครเข้ามาวะ
ที่เปลี่ยนตัวเหรอ
เออ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาทีมงานโมแจงมาไงตัวนั้นมาไม่ไงนี่ไม่ได้ไม่รู้มายังไงไม่ได้ไอ้นี่แบบ
อ้าวชิบหายแล้ว
แล้วไปเอาตัวคนอื่นเขามาอีกกิจ
แม่งเอ้ยคงไม่ได้แน่เลยแม่งตกหมดเลย
เออเจ๋งไง โหดไง
ช่างมัน ช่างมันไม่เป็นไร
ทีมงานโมแจงถ้าเขารู้ไม่เจอตรงนี้อะ
เราเจออันอื่นไม่ได้ พอเจ็บช้ำเกินนับไว้โอ้
เอ้ยอะไรวะ
creeper ดีไม่ตาย
เฮ้ยท็อปร่วงว่ะ
เฮ้ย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 จะตกจะตกโอ้โหไม่มีน้ำตรงนี้เนี่ยเวรละเกือบ โอ้โหไม่บอกนึกว่าข้าวมันไก่อะเนี่ย เวรเลยเกือบตาย
หกเจ็ดต้องทำเจ็ดนะ
เฮ้ยรอสักที
มาเดี๋ยวไปหา
หนึ่งสอง
เกือบของหายหมดอะเพิ่ม
อุดยังอ่ะที่เมื่อกี้
สี่ห้าหก
ของนี้ของเทพๆเต็มๆเลยเนี่ย ยังไม่ตายเกือบตก
ตายอีกแล้วเหรอ
เกือบตกน้ำไม่ตายไง
รีบๆกลับมาเหอะรีบๆกลับมาเออรีบๆกลับมา
เพราะว่ามีเหวเป็นรูด้วย เดี๋ยวมาทางไหนน่าจะมีทางอื่นต่อเดี๋ยว
เออ
มันน่าจะมีทางอื่นต่ออย่าดูก่อน
โอ้โห creeper แม่เจ้า
โอ้ยซอมบี้มึงมาทำไม
กิจมันไม่มาที่เดิมทำไมคนอื่นไม่มา
ตายซะ
เร็วเร็ว
creeper
จะปลูกข้าวไว้ไหนเนี่ยจะให้ปลูกข้าวไว้ไหน
เร็ว
เละเลย
ฮัลโหลให้ปลูกข้าวไว้ไหน
ไปลูกเอ้ยลูกเอ้ยพอเถอะ creeper
โอ้โหสองตัวสองตัว
creeper ลูกรัก ตายพร้อมพี่ไหม
เอ้ยแม่เจ้าแม่เจ้า
อยากตายพร้อมพี่ไหม
โอ้โหโดน
เฮ้ยจะตกเหวเออเฮ้ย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 
อยากขายเยอะ ของ
เสียง creeper ตัวไหนแล้วเปิดโอ้โห creeper
เฮ้ยจะตกเหวเฮ้ยจะตกเหวโอ้ยจะตกเหวจะตกเหว
ตัว
โอ้ยแม่งวิทย์ไว้สัตว์เอ้ย
เป็นเซ่แล้วไงพี่น้อง creeper สองตัว
โอ้ย
skeleton สองตัว
รอสักทีแม่งเกือบตาย
spider อีกสองตัว
มีอู้ด้วย
อู้
นะ
อู้ creeper creeper เออ
ตาย อีกคนนึงครับตายเพราะ creeper แล้วครับตอนนี้
เย้
ดีไปตัวเปล่า
จดจำไว้เรื่องวันวาน
ดีไปตัวเปล่า
เดี๋ยวเอาน้ำเอาหินแม่งบังก่อนแม่งน้ำแม่งทะลุออกมาเก็บเหล็กไปได้ไอ้เก็บเพชรไม่ได้ อ๋อตีไม่ได้นี่หว่าลืมไป ดีไม่มีหลุม มีหลุมนี่ชี้ตับตายฮาเลย
เฮ้ย
ไปเลย
ไม่แหลกไม่แหลกนะไม่แหลกเก็บได้
เริ่มแหลกขึ้นมาแล้วอะ
เพราะ
ก็ตาย
แม่งแบบ
ตายหลายรอบ
ไงแต่พอตายอ่ะ
โอ้โห Enderman ด้วย
จดจำไว้เรื่องวันวาน
ไม่เอาไหม
ตอนนี้เช้ายังเพิ่ม อ้าวเช้าแล้วเหรอ
เช้าแล้ว
อย่าค่อยกลับไปแป๊บนึงขอเก็บหาของกัน
กลับมาเอาของกลับมาเก็บก่อนเร็ว
โอ้โหเล็กเต็มเลย
ตรงนี้มีที่ติดอ๋อเป็นเหวแน่เลยจำได้
เจอแต่เหล็กอะไรเลย
เป็นเหวแน่จำได้เลย
ทำไมจะเก็บแกง
ได้เก็บของ
แตงโมเหลือ2ชิ้นมีที่บ้านมีอาหารป่ะ เยี่ยมเยี่ยม
มี
กำลังจะปลูกเลยเนี่ย
เดี๋ยวหาที่ขึ้นก่อน
โอ้
ไว้แค่นี้ก่อน เฮ้ยเอาไม่ต้องไว้แล้วเจอเพชรเก็บ ของดีในโลก รับทราบ
เดี๋ยวใช้ถังน้ำตัดไม้แบบ
<laughs> ในที่สุดเราก็เจอเพชร8ก้อนแล้วนะ มาเราต้องทำเสียงหล่อด้วยนะ
เก็บไว้เพชรอะ
2แล้ว
achievement สำเร็จกี่อันแล้วเนี่ย2 อันแล้วนะ มันมี
ได้เก็บ
เอานี่เอาไอ้นี่ด้วยป่ะไอ้เปิ้ม
มันก็ไม่ได้มีเยอะหรอกแต่มันยาก
ไอ้ที่เป็นบล็อกเนี่ยบล็อกแสงไอ้เนี่ย เขาเรียกว่า เดี๋ยวตีมาให้
เอาดิ
เอาบ้าง
ใช้ glowstone ใช้
มีหลายลูกจังเลย ตี ไม้ก็จะหมดต้องไปเอาไม้อีก จดจำไว้เรื่องวันวานของเรา ปลูกแม่งไปเลย
จะให้ปลูกข้าวไว้ไหนเนี่ย
โอ้โอ้แหลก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 
ปลูกตรงแกะเลย เฮ้ยเจอ Vaccine Man แล้ว
กระตุกกระตุก
เห็น Vaccine Man แล้ว
จะให้ปลูกไว้ตรงแก่เลยเหรอ
นู่นนี่ เก็บเฮ้ยสเกลตันมาไง
เฮ้ย Vaccine Man อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ไอ้สัตว์
แป๊บนึง
เฮ้ยแกะได้แล้วเว้ย
ชนะ
พี่ตรงนี้มีไอ้นี่ด้วยอะไรวะ
แม่งอาหารหมดแล้ววะเจอ
มีเค้กแล้วก็
เฮ้ย
skeleton ยิง2 ดอกเกือบตาย
มีอะไรเต็มเลย
เหลือ2หลอด2หลอดครึ่งแล้วตอนนี้
เฮ้ยหาทาง
หาทางขึ้นไม่
ฮะ
โอ้โห
เจอว่ะ
กลับมาเลยกลับมา
เออหาทางขึ้นไม่เจอ
โอ้ย creeper มาไงวะบึ้มเมื่อกี้
ลงไปหลุมไหนก็กลับมาหลุมเดิมอะ
เออแจม
เออดีดี
ผมเองผมทำมันเพิ่มเอง
ยังตอนเช้าอยู่ใช่ไหมเพิ่ม อย่ากูตีนี่
เช้าอยู่เช้าอยู่ระวังกลับมาช้ามันจะมืดนะเว้ย
กูกำลังเก็บนี่อยู่ไอ้ผงนี่อยู่
เฮ้ยมืดแล้ว
เฮ้ยมาทำไมอีกวะ ซอมบี้
ไอ้พวกนี้มัน
เฮ้ย
ซอมบี้
เป็นนี่หว่า warrior นี่หว่า
อู้ซอมบี้
วิเชีย
ตอนนี้เราเป็นได้แค่
เมมเบอร์
builder
มือเป็นเหน็บหมดแล้ว
เออเอาไม้ไปด้วยไม้ก็ตีไม่ได้ไม่มีที่ขุดแป๊บนึง เดี๋ยว
ทางกลับอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ไม่พออีกโอ้แมวน้ำ
โอ้โห skeleton จะ โอ้ skeleton ตามตัว
อะไร
เป้งเป้ง
รีบทำรีบทำแล้วเอาชีวิตรอด
ลายกวางสวยกว่า
เรื่องข่าวมาทำไมนะ ตกแมปตาย
เฮ้ยตก map ตาย
นั่นไงไปแล้วหนึ่ง ครับผมไปแล้วหนึ่งครับผม
ใช่อีกแล้วครับ
เป็นลูกได้
ทำขวานเพชรแม่งเลยโหจัด
ไม่ต้องไปแล้ว
ทำไปแล้ว
อย่าเลยอย่าเพิ่งทำของเพชรเลยเพชรเก็บไว้ใช้ทำ
เออทำขวัญเพชรเลย
อย่างอื่นเนี่ย
เดี๋ยวได้ตาย
เออก็ตายแล้วเดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็ร้อง
เออเดี๋ยวก็ร้อง
หลบไป
พี่ผมมีเค้กนะพี่ผมวางเค้กไว้ข้างบนนะ
เฮ้ยช่วยด้วยกูเหลือแค่สามอุ้ย
เออเอาแล้วไปเอาเค้กมาจากไหนอะ
มันผมไปเจอมันอยู่ตรงที่หนึ่งมันมีอะไรเยอะแยะเลย
เวละเหลือหลอดเดียว ไอ้สัตว์กูวิ่ง
อยู่ในกล่อง พี่
นาย
แม่งไม่ไหวแล้วอะ
มีแกะอยู่ข้างบนอ่ะพี่มีแกะอยู่ข้างบน
ไหนอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้ว
ภูเขาป่ะน่ะ
พาไปดูหน่อยเด็
เนี่ย
เหลือหลอดเดียวแล้วแต่เนี้ย
แกะอยู่เนี่ย
ภูเขาอ่ะ
เอาลงมากิดเอาแกะลงมาเอาแกะขึ้นไปทำไมเนี่ย
จะตายแล้วเว้ย
นี่มันอยู่นี่เนี่ย
แม่งเอ้ยต้องกินเพื่ออยู่รอดก่อน
เฮ้ยเค้ก หิว
โอ้ย
เค้กเอาไว้ข้างล่างเค้กเอาไว้ข้างล่างเนี่ย
ตาย
นั่นไงอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ตอนนี้มืดยัง
ไหนกิดพาไปดูหน่อย
เว้ยแล้วไง
เนี่ยตามมานะ
ดูแล้ว
เอาไงเดียววะ แม่งกูเหลือหลอดเดียว3 หลอดแล้วเนี่ย
พี่ผมทุบออกหมดแล้วอะยังไม่หมดหรอกมีบางอย่างมานี่มานี่
ไหนไหนพาไปดูหน่อย
จะตายเพราะพวกนี้
อยู่ข้างหลังข้างหลัง หลังหลัง
เว้ยแล้วไงไปคนเดียวจะตายคนเดียว เราจะยอมไม่ได้
ไอโทนอะไรเข้าฮะ
แต่เอาใครล่อแกะมาทำไมแกะไม่เข้ามา
เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วลูกเอ้ย
ก็ไปลากมันมาดิ
เออแกะมาไม่รู้ในหน้าประตูแล้ว
มีหลุมอีกแล้ว
พี่เพิ่มมานี่
อุ้ย โอ้โห
โอ้ยลงดีๆลงดีๆหันหลังหันหลังอยู่ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยเจอดันเจียนหลายทีเว้ย
เนี่ยมาแล้ว
เออกูจะตายแล้วเนี่ย
มานี่มานี่
เดี๋ยวเขาก็ตายเนี่ย
ของ ของกูเต็มเลยแต่เนี้ย
แกะมานี่เร็ว
เนี่ยมาอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออแต่ผมเอาของออกหมดแล้วอยู่กับผมหมดเลย
มันอยู่ไหนวะ
เอ้ยขออันชีเมนอันที่3เสร็จแล้วอะ
หรอ
แคมป์ไฟอะ burning ไฟอะ
เออ
ไม่รู้แล้วเนี่ย
ที่มันอยู่ตรงใกล้ๆน้ำตกอะ
ผมเจอผมเดินมาเจอพอดี
ว่าค่อยลงเดี๋ยวแม่งหาทางออกก่อนแม่งไม่ไหวแน่เลย
เออเราค่อยลง
หาทางขึ้นไม่ได้กูขึ้นแบบ
แกะเข้าไป
แม่งอันตราย
นี้เลย
ในบ้านเดี๋ยวผม
จริงๆว่ะเธอนี้
เออ มากมากอ่ะ
เจอเหล็กไปด้วยเก็บไปด้วย
เออ
เดี๋ยวขูดถ่านแป๊บ ขูดถ่านก่อน
เข้าไปน้อง
ทุกอย่างตับจนฟ้าดินมันสลาย
เข้าไป ไหลตก ไป
มันหายไป ทุกอย่าง
เฮ้ย
หากแม้ว่ามันจะจริงไม่จริงแต่เธอนั้น
เลิก
เชื่อในตัวฉัน
จะบ่น
นี่ร้องเพลงออกกล้องเลยเหรอ
น่าเกลียดตรงไหนวะ
น่าเกลียดสัตว์
เออจริง
จะอยู่ใกล้เธอไม่
เสียงมึงอะ
ห่าง
เฮ้ยใครมีข้าวบ้างเหรอ
จะทำเพื่อเธอท
ไม่มียังไม่ได้ปลูกุเลยเนี่ย
กอย่าง
ตอนนี้แกะวิ่งทันแล้วเนี่ย
วันที่ฟ้ามันทำลายวันที่โลกมันโหดร้าย
โอ้ ร้องออกกล้อง
จะอยู่จะตายเคียงข้างเธอ เฮ้ยแกมันออกมา เฮ้ยมาแล้วกลับมาแล้ว
เออ
อะไรแกะมันมีตัว
เดี๋ยวของใส่นี้เลยกัน เหล็กเพชรเอ้ยนะเหล็กเพชรกูใส่แล้วนะ
ไหน ชุดเหล็กเหรอ
เอ้ยมาขุดหินหน้าบ้านหน่อยดิมาขุดหิน
เหล็กเพชร
ไหนหมวกเหล็ก
หน้าบ้านหน่อย
ใส่แล้ว
มาดูหมวกดีกว่ามาหมวกเหล็กอะ
เดี๋ยวไปหลอมก่อน
มาขุดหินหน้าบ้านหน่อย
Forever เออ
มาดูหมวกนี่ดีกว่า
เนี่ยอ่านว่าอะไรนะ
หลอมทอง
ยังเห็นหมวกยัง
เห็นแล้ว
ริเวอร์
อะไร
หลอมทอง แล้วก็หลอมเพชรหลอมเหล็ก
เออ
โอเค เพชรนี่ได้เป็นก้อนเลย เนี่ยเก็บไว้ในหีบเนี่ย
เออเก็บไว้บ้างเถอะอย่าใช้ฟุ่มเฟือย มาขุดหินหน่อยดิมาขุดหินข้างนอก
อย่าโลภครับเนาะ
ออกไปไหมวะ
หน่อย เร็วมันใกล้มืดแล้ว
ทำเสื้ออีก
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวกูทำเสื้อเหล็ก
ไอ้นี่ก็ห่วงจังเลย
ห่วง
โอเก็บเอาเนื้อมา
ห่วงหัว ห่วงเสื้อ
ไอ้อาราวาเก็บใส่ในกล่องด้วย
มันไม่หายไปไหนหรอก
รู้ไปตักน้ำมาเร็ว
แล้วก็ผงหินเรืองแสงกูเก็บไว้ในนี้นะแล้วก็เนี่ยไอ้ผง
ก็บอกให้ขุดหิน
ไหนไหนไหน
หินแดง โอเคเก็บ
เออเออโอเค
แล้วก็หินเรืองแสง
มาเร็วมาเร็ว
น้องซอมบี้เก็บไว้ไง เอาไปเลยเต็มที่ลุกเลย
ยัง
เจออะไรบ้างพวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้นอนนรกไอ้ปวกนี่วะแม่งเจอป
อะไรอ่ะ
โอ้โหหนอนนรก
วก
เฮ้ย
หนอนนรก
มึงใครไปตีหินเปล่าเนี่ย
นอนนรกว่า มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวตก
กูว่าอะไรไปตีหินไอ้แค่เป็นหินละล้าวนะแม่งเจอปวกไอ้สัส
ตีอยู่เนี่ย ก็จะขุดออกอ่ะ
โอ้โห
ใช่เหรอ
ไม่อันนี้ไม่
เขาให้ตก
เฮ้ย
ล้าวเว้ย
ปลาไอ้นี่มันตกอะไร
ใครมาตกปลาครับ
ไอ้กิจ ตกดิเอาตกเลย
เออมันมี achievement นะเว้ยตกป่า
จะมาตกอะไรตรงนี้ครับพี่น้องตรงนี้มันไม่ลึกนะ
ทำไมบ้านเรามันเล็กจังวะ
เฮ้ยปักไฟหน่อยสิ ทำอะไรกันเนี่ยปักไฟกันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขยายเดี๋ยวค่อยขยาย
ไงใต้ดินไงเก็บไว้ทำไม
มาปักฟงปักไฟทำไม
ว่าเขาไปสำรวจใต้ดิน
ปักให้ทั่วเลยแถวเนี้ย
ใจเย็นดิเว้ย
เออซอมบี้มาซอมบี้มาซอมบี้มา
แป๊บนึง
ใครมีดาบกันอ่ะ
แล้ว NPC อยู่ไหนวะ
อยู่บ้านนี่แหละเอ้ย
เออแล้ว NPC ไปไหน
อยู่ข้างในไงมันยังอยู่ที่เดิมมั้ยล่ะ
ขอเหล็กมาทำชุดก่อน
เออยังอยู่ที่เดิมยังอยู่
ไม่ไหว
ในถ้ำมัน
เดี๋ยวมันจะไม่ไหวนะอันนี้ โซ่มันก็ต้องหานี่มาเดี๋ยวไอ้ที่เป็นกรงอะ
ผมหมวกโซ่วะผมหมวกโซ่
ไฟแผ่นทำกรงเหรอเอ้
ก็เจอไฟ
ไฟแผ่น
ยไฟแผ่น
ไงผม
หา
ทำเหรอ
เจอไฟ
ไฟแผ่น
เจอไฟไง เออ เออ
เออ
ไม่โบ๊ทหมวก
เออ
โอ้ในเนี้ย
มันแดงหมู
มาดูดิในเนี้ยมีคน รอ เฮ้ยมึงจะมาคิวอะไรเนี่ย
เจอลาวาแผ่นก็ดีละ
โอ้ยช่วยด้วย
ไอ้คอมึงกำลังจะทำเสื้อกับกางเกงใช่ไหมนะ
เพราะกูต้องออกไปรบทุกวันอยู่แล้ว
ไอ้พวกนี้ก็ห่วงจังเลยไอ้เสื้อกับกางเกงเนี่ย
เฮ้ยซอมบี้มา
อ้าวแล้วเลขหายไปไหนหมดอ๋อไอ้คอปเอาไปเหมารวมหมดละ
เออบำรุงเด็ด
โอ้โหซอมบี้
เฮ้ย
โอ้เรียบร้อยแล้ว NPC ตายแล้ว
อะไรนะ
จบเกม
นะ
ไม่ตายตาย MBC ตัว
ไหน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 
เวแล้วไง แม่โจ
MBC มันยังไม่ได้ออกมา
ดูหน่อยวะ NPC อ่ะพาไปหาหน่อยดิ
แม่โจ
จะรู้ปะล่ะ
อยู่ในถ้ำ
ทำเลย
ถ้าเปิดตอนเนี้ยรับรองโดนแน่นอน
ไม่
อ๋อถ้างั้นจะเพิ่งเลยตอนเช้าค่อยว่ากัน
จบตอนนี้เราจบกันแค่ part 2นะบ๊ายบายแล้วเจอกัน ไม่
NPC ตายเลยบอกแล้วให้ดูกันหน่อย
เฮ้ยยังไม่ตายเนี่ย MBC อยู่ในไม้เนี่ย
อ้าว
เออเก็บไว้อย่าให้มันตาย
สุดท้ายก็ไม่ตายอะไรวะ
ในไม้ไหนวะ ไหนวะ
มึงเอา NPC มาเข้า
เนี่ยมาในถ้ำ
ดูแลกันหน่อย
บ้านเลยไหม
เออเนี่ย
ดูแลกันหน่อย
อยู่ในเนี่ย
มัวแต่ออก
ไหนไหนไหน
ก็เอามาดิเอาเข้าได้ก็เอาเข้ามาดิ
มัน ต้องตามมาเอามันล่อมาได้
ในนี่เหรออ๋อโอเคฝังไว้ฝังไว้
เฮ้ยใครได้ไม้ไปไหมอ่ะ
แดกเนื้อหมูก่อน
เฮ้ยอย่ากระโดดเหยียบ
ไม้
เนื้อหมูย่าง
นะเว้ยข้าวอ่ะ
เอา
มีอะไรบ้างวะทาน
หมายถึงข้าวอ่ะอย่ากระโดดเหยียบ
ไปเลยไปเลย
ไม่ไหวแน่เลยนานี้
ปัก
NPC อยู่ไหน NPC อยู่
ที่ใครก็ได้ทำไฟมาปักไว้ตรง NPC อยู่เลย
ทำเดิมใช่ป่ะ
อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำอยู่
โอเค
เนี่ยตรงนี้ตรงไม้กั้นไว้อะไปตีดูเอง
โอเคปักไว้เพื่อได้เรียนรู้ <laughs> บ้าน NPC ก็เนี่ยปักแค่
เออก็ปักเป็นทางไปเลย
ที่อยู่ NPC แค่นั้นพอ ของใครวะทิ้งไป
โจ
เดี๋ยวค่อยลงดันดีกว่า
โอ้ยติด
มันมืดอยู่ จริงดิ
เฮ้ยใครหิวอะมากินเค้กให้มันหมดหมดดิอยู่ข้างบนบ้านอ่ะ
อันนี้ยังอิ่มอยู่เลยอ่ะกูต้องการ
โอเคหิว
กูขอตีเลยได้ไหม
เออเมื่อกี้ตายไม่หิว
ไม่ตีแล้วหาย
เฮ้ยได้ยินเสียง creeper
Skeleton ซอมบี้
ใกล้ๆเรา
รออะไรอ่ะ
เอ้ยทำเป็นธนูเลยดีกว่าธนูมีป่ะธนู
ใครไปตี
อู้ skeleton creeper อยู่หลังบ้าน creeper อยู่หลัง
มีใยนะใยน่าจะพอ
creeper อยู่หลังบ้านนะพี่น้อง มันกำลังเดินมาแล้วพี่น้อง
ตีมันดิดักตีแล้วให้มันไปไกลๆอ่ะ
เฮ้ยทำนี่ยังไงอ่ะไอ
ตอนนี้มันอยู่ในหลุมมันยังออกมาไม่ได้พี่น้อง
ธนูอ่ะ
โอ้โหมันมาแล้วพี่น้องพี่น้องครับ
ธนูเอา
อาธนู
เองมันก็ไม่ได้ยากนะ
พี่น้อง
ได้แล้วโอเค
ไล่ผมมาแล้วแหละ อย่ามา
อุ้ยน้ำไหลโอ้โหตรง
เสียง
ขอลูกดอกธนูหน่อย
ข้าว พี่น้อง
ปรับเลยแต่งเลย
กันน้ำดิครับทำไมต้อง
กูจะเป็น hunter ละ
โอ้
hunter ซอมบี้
ทำไมเอ้ย
ซอมบี้ hunter
โอ้โหแล้ว อย่านะเว้ย
เอา
เฮ้ยมีหมู
อย่า
อีกอ่ะ
เอาหมูเลี้ยงหรือฆ่า
อ๋อเอาไม้กั้นไว้เลย
อย่า
เน่ง
อย่านะ
เอาหมูเลี้ยงหรือฆ่า
อย่าทำให้ฟาร์มแตงโมพังนะ
เฮ้ย
กินข้าวแป๊บนะ
เอาหมูเลี้ยงหรือฆ่า
กินข้าวแป๊บนึง
โอเค
กินข้าวแป๊บ
แป๊บนึงเจอ skeleton ตัวโปรด
ค่า
สตูอ่ะสตูอ่ะสตูอ่ะ
ไม่มีแครอท
ใจเย็นลูกเอ้ยผมไม่มีโล่ เรียบร้อยหนึ่งตัว
เฮ้ย
เอาเฮ้ยไปไหนแล้ววะเฮ้ยเจอบัวปื้มฆ่าไหม
แกะขนงอกแล้ว
แล้วกำลังจะไปตัดเลย
เดี๋ยว
ฆ่าดี
ข้าว
เฮ้ย
อ่ะ
ไปไหนวะข้าวไว้มาข้าวไม่มี
มันเลี้ยงด้วยข้าวได้มันเลี้ยงด้วยข้าวได้
เฮ้ยเอาข้าวไปทีดิ
ลากมา
เอาข้าวมาล่อข้าวมาล่อ เจอหนึ่งตัว
แป๊บกำลังปลูกเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ฆ่าจะฆ่ามันแหละเราเล่น
โอ้กำเอ้ยไอ้มาร์คดูสัตว์นี้อ้าวแม่งไปเองเลย
ก็มาเอาดิ
เออเดี๋ยว
เออ
เออกลับไป
ยังไงกันแน่วะ
ดูอีดอกเอ้ยเจอหมูฆ่า
บอยหาข้าวแม่ง ใครไม่มีใครดูเลย
หมูข้า
โอ้ขี้โม้แกแม่งเลย
เออมึงก็อยู่นั่นแหละเดี๋ยวกูมาแล้วนึง เออข้าว นี่ไงกูมาเอาข้าวเนี่ยนี่ได้ข้าวต้นหนึ่งพอดีเอามาสัตว์
เอาเวนบัวหาย เฮ้ยบัวไปไหนลูก 7K ยาใจเย็นโอ้โห skeleton 2 คนเอามา
อ้าวเหี้ย
สู้ไหวไหมเนี่ย
ลองอ่ะ
ขึ้นได้แล้วเอ้ย
กูเจอ skeleton น่ะพี่น้องเอ้ย
ไอ้คอ ลืมละ
แม่งเอ้ย skeleton
แล้ววัวไปไหนละ
อยู่ดิ
ยิง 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 ไหวไหมไหวไหม ยิง
คุยสัตว์
เยี่ยม
คุยอะไรคุยอะไรหนีหาพ่อ
โอ้ยกว่าจะรอดแม่งเลย
สุดเราปราบสกิลตันได้ครับแล้ววัว
ไม่รู้ เดี๋ยวเอาข้าวมาเข้ามา
ครอบหญ้าเอาไป เอ้ยข้าว
กูตีซอมบี้อยู่ไหมเหรอครับ
ไปแล้วอยู่ข้างบนเนี่ย
โอเคได้แล้ว
เออเร็วก่อนที่กูจะตีบัวมึงก่อน
บัวไปไหน อ้าว ไหนวะ
นู่นไปนู่นแล้ว
ไม่รู้อยู่ไหนวะ
นู่นอ่ะนู่นกระโดดไปนู่นแล้ว เนี่ย
ไอ้มาป้องกันกูด้วย
เฮ้ย creeper อีกแล้ว
มานี่ลูก <laughs> บัวนิ่ง บัวลูกเอ้ยมานี่เอาบอกมานี่ ข้าวเลยข้าวหิวอร่อยอร่อย ข้าวข้าวลูกเข้ามามาลูกมา มาดิไอ้สัส <laughs> บัวมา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  มา มามามา
นี่กลัวเนื้อรอด
มันจะ
นี่
ทำไมอ่ะ
กินเนื้อแล้ว
ถ้าได้หมามานี่จะดีมากเลย
ก็มาเข้ามาคอยตี creeper มาคอยฆ่าซอมบี้ด้วย
มาเร็วมาเร็ว
เออ
เดินมาเดินมาเอ้าเวนจำบ้านจำบ้านจำบ้านไม่ได้
แล้วมันโดน creeper จบแค่นั้นอ่ะ
เฮ้ยคิปเปอร์อยู่ฝั่งนู้นนี่หว่ามันไม่อยู่
บ้านอยู่ไหน ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหน เจอ creeper แล้วตัวเธอ จะตายก็เพราะ creeper ถ้าเจอ creeper สายฟ้านี่ขนาดไหนวะเนี่ย เฮ้ยเจอซอมบี้ชาวบ้านถือ
โอ้
ตายตายครับตายตายกับตายอย่างเดียว
บัว ถือบัว ถือบัวซอมบี้ชาวบ้านซอมบี้ชาวบ้านถ้าเจอพ่อมดอะ
มึงว่า แล้ว
เฮ้ยได้พ่วงเว้ยเอาหัวจะพังไอสัตว์ทิ้งแม่งเลย
เดี๋ยวพ่อมดก็บวกเลย
มาลูกเอ้ยมาเจอพั่วจะพังอ่ะไม่เอาเลยพั่วเหล็กด้วย พั่วเนี่ยนะ
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บเก็บเก็บ
เออช่างมันกัน creeper ใครก็ได้มา
เออมันซ่อมได้ซ่อมได้
โอ้ยเวละต้องหา เจอ creeper ตรงนี้
เฮ้ยแตงโมโตแต่เอ้ยฟักทองโต ไอ้แตงโมนี่หว่า
เฮ้ย
ถ้าฟักทองโตให้ตัดแล้วก็ทำเป็นเมล็ดเลย
เฮ้ย creeper มัน มาทางนี้แล้ว
เฮ้ยเย็บแม่ creeper
แล้วไป
ทางซ้ายทางซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาแตงโม
อ๋อ
ตรงมือทางซ้ายเลย
ใส่ไว้ในนี่
เหี้ยระเบิดข้างหูเลยสัตว์
เอามาแล้วเอามาแล้วเอาวัวมาแล้ว เอาเขาบ้านไงดูลูกก็เล็ก
เอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้าน
เอาวัวเข้าบ้านเอ้ยนี่เดี๋ยวทำทางให้
ลูกก็เล็ก เอ้ยมานี่ลูก มานี่มานี่ แม่เจอวัวตัวนึงกว่าจะเจอ
เอาน้ำ
มานี่ลูกมานี่มานี่
เงียบ ต้องฟัง creeper น่ารักที่สุดอะระเบิดทีกูเห็นทองเลย
มานี่ บอกมานี่ ต้องทำทางลงให้มันอีก มาลูกมาลูก กูบอกให้มาไอ้บัวหอด มานี่มันมองไข่วะเนี่ย
ไอ้วัวห่อเอ้ยเอ้ยเห็นไหม creeper อยู่บนภูเขา
ลงมาลงมา
ดันมันลงมาดิ ดันมันลงไป
มันมองตูดมึงอะครับ
เออช่างผูมึง
มันมีอารมณ์กับมึงมึงไม่รู้เรื่องเหรอ
โอเคมีบัวกับแก่แล้วปะ
เดี๋ยวดันไปให้ดันไปให้
เดี๋ยว มันตัดโอเค
ขึ้นบันไดไปเลยขึ้นทางบันไดไปเลยพี่ฮอปอะ
เฮ้ยไปหา
เดี๋ยวบัวเก็บไว้ในกล่องแล้วกัน
นี่ให้หน่อยดิไปหาวัวกับแกะเพิ่มหน่อย
เฮ้ย กูมีอะไรจะบอก
บึ้ม
เฮ้ยเฮ้ย creeper
creeper จากบ้านแล้ว
ไหวไหมเบเบ้
เออตาย
โอเค
ไม่ไหว
ไอ้กิจไม่อยู่นะเว้ยไอ้กิจไปกินข้าว
ตอนนี้ ในเซิร์ฟมีการกี่คน4คน เมื่อกี้เด็กใหม่มา2คนไปแล้วหมดเลย อันนี้ทำทางอะไรเพิ่มเอ้ยมาร์ค มีติดส้นตีนเนี่ย
ไม่รู้กูลองทำประตูมิติเนี่ยรอเล่นเนี่ย
ทำไม่ได้หรอก ไม่เจอไม่เจอ
ลองขุดไปเล่นๆเฉยๆเผื่อเจออะไรเล่นเนี่ย
จะเจอได้ไงไม่เจอหรอกตัวเอง
อ้าวเรา ก็เอา NPC มาขังไว้ในเอ้ยลืมไป NPC มันไม่มาเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเจออีกที่หนึ่ง
NPC มันต้องเอา
นี่ไง
อะไรวะเนี่ยเหมือนฟาร์ม
ไปหลอก
คอปเจอเหล็กไอ้เหี้ย
เลยแป๊บนึง อะไรวะเนี่ยน่าจะเจอ achievement แน่เลย ตรงไหนวะ
อะไร achievement
เออนั่น
achievement the อะไรอะ
ตรงนั้นทำไปแล้วนะ
อ้าวทำแล้วเหรอ มีฟาร์มแล้วมีเถาวัลย์แถวนั้น
ไอ้ที่มันมีฟาร์มอะนะ
อ๋อเหรอ
เออนั่นแหละทำแล้ว
ไปเสียเวลา
ก็ไปกับไอ้มาร์คมา
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เสียเวลา
เอาเฮ้ยกำ
เฮ้ยมันมีบ้านต้นไม้ตรงนู้นด้วยต้องทำไงอะนายนี้
เอาต้องต่อบล็อกขึ้นไป
ไปขโมยบ้านมันมา
แต่อย่าเพิ่งไม่เอาเลยเรา
เออ
ทำอะไรให้มันพร้อมกันเถอะเราไปล่า achievement อย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่ แล้วแต่
อย่าให้มันจบไวขนาดนั้นเลยเหรอฮะ รีบรีบไหมมันรีบเกิน
เฮ้ยเอานึกว่าเจอหมู ขวานเพชรเหรอกูใช้อยู่
เอ้ยขวานเพชรอยู่กับใครอ่ะ
ได้จัดให้
ไม่รู้อะแต่ตอนนี้กูจะทำ
ตัดไม้ดิ
การทำของ
ขวานทอง
ตัดไม้เยอะๆเลย
ตอนเนี้ยขาดแคลนไม้สุด
ใครมันแดกนมแถวนี้วะ
ๆนะ ผมอยากผมกินไก่กับพี่น้อง
ตัดอย่างรวดเร็ว ตัดอย่างรวดเร็วนะ
เดี๋ยวไปทำ
ที่เหลือก็รอยอดไอ้รอไอ้นี่มาต้นอ่อน
กิจ
แล้วก็ปลูก ต้นอ่อนเอานี่ดิ
จะไปช้าหน่อย
เอาปลูกต้นไม้อ่ะเหมือน ผสมพันธุ์
เดี๋ยววัวต้องไปหามาอีกตัวจะได้เอาผสมพันธุ์
ให้มันเดากัน ให้มันเดากัน
แม่ถ้าต่อมากับพี่คอปไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ลองดูดิ
เอาให้มันเดากันดู
ลองเอาข้าวใส่ติใส่ดู
พี่คอปมาเป็นตัวสำรองไง
อยู่ไหนว่า ยอดต้นอ่อนต้นอ่อนเก็บ ต้นอ่อน ต้นไม้เยอะแยะเลยอ่ะนะนี้อุ้ย skeleton แม่งเลยจะสอยกูเหรอโทษทีมีธนู อะไรสู้อ่ะสู้สู้อ่ะสู้อ่ะอยู่ไหน เอาว้าว เอาไงเอาไงเอาไง skeleton ลูกเอ้ย สู้ ชนะ
เฮ้ยซอมบี้เพียบเลย
เจอถ้ำอะไรอีกวะเนี่ย
ตรง NPC อ่ะ
โอเคคงไม่มีถ้ำอะไรมั้ง
เอ้
ไปตัดไม้ต่อ
ยเอ้ยอย่า
ผมเป็นคนรักโลกนะครับรักโลกรักโลกไม่มากเท่าไหร่
เออวิ่งออกมาจะได้ลงไป ร้อนแรงกันหน่อยน้อง
ทำไมเปิดเพลงวะ กูยังไม่มีอารมณ์ music ตอนนี้
โอ้ยเหี้ยดาบพังพอดี
อืม
น่ารักที่สุดไม่เป็นไรมีดาบเหล็ก
มันอะไรน่าลงน่ารักอะ
หน้าตาดูดีอย่างเงี้ย
น่ารักที่สุดอ่ะ
ดาบพังน่ารักเลย
ใครก็เรียกว่าไอ้มาเกย์
หน้าตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเรา
น่ารักน่าจุ มาเกย์
ฮะ
ชัดยัง เพิ่งจะมาเลยเขาถ่ายกันตั้งนานแล้ว
เออยูมาแล้ว
เออโอเค
รอไป 2 part 3 part
เข้ามาเข้ามา
อะไร
แล้วมั้งอะ
เข้ามาค้ามาเลย
เอ้าก็บอกไม่อยู่ไง
ดินเนอร์ด้วย
ก็รู้ว่าไม่อยู่
ไปดินเนอร์มา
ก็นึกว่าอยู่ไง
แมวข้างบ้าน
ไปดีเดอร์มากับใครน้องน้องแมวข้างบ้านอ่ะนะ
เออใช่ใช่
นิโก้นิคุ
ไม่บอกว่า
ชื่ออะไรนะ
แล้วเชโป
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เชโปนั่นตัวผู้ไอ้ห่าน
เอ้า เราเฉโปอ่ะ
เลิกแล้วด้วย
<laughs> เจ็บโป้อีกอะ
อ๋อเลิกกันแล้วเลิกแล้ว
พบว่าแมวน้ำเอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งวิปริตว่ะไม่คบกับแมว
แมวน้ำจริง มีคำอุทานเว้ยแค่นั้นแหละ
แมวไทย
มันแหลกไหมเนี่ย
โอเค
แหละไม่ใช่แม่น้ำหรอก
เออ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยโอ้โหเปลี่ยน skin ซะซะซอกาวเลยอะ ว่า skin มันให้เสือตั้งเยอะเลย
Heaven is here and the for the for the day
เฮ้ยมันสกิลนี้
is my head เจอแอปเปิลมาก็ได้ต้องประมาณ2ช่องก็ดีแล้วนะ
เอ้า เฮ้ยมันแหลกจัง
เยี่ยมเราจะมีของกินตลอดเรื่อยๆ ตากล้องนี่เดินผ่านคนเดียวเลยนะ
ของขี้หมูสุดเลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวว่าแต่มึงเดินเลยตอนนี้กูก็ยังหาเดินอยู่นะ
เราแบ่งหน้าที่กัน เออ
เจอของจริงในถ้ำไอ้เหี้ยแต่กูกลัวเจอ creeper
โอเคหายแหลกแล้ว
All the Forest เป็นไงวะ
creeper
Creeper สายฟ้าบึ้ม
of the forest ปึ้ม
อุ้ย
โอ้ยหิวข้าวจังเลยอ่ะ
แม่งแรงด้วยนะ Creeper สายฟ้า
พี่ดิ
Creeper สายฟ้าเป็นไงวะไม่เคยเจอ
อ้าวแล้วนี่ใครเนี่ย
<laughs> ก็มันจะมีสายฟ้ารอบๆตัวตัวสีฟ้าที่มึงเคยลงไอ้
อ๋อแบบนั้นเลยเหรอ แต่มันไม่ระเบิดหรอมันแค่บวมๆ
อารีนา